สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันครับ แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์งัว <laughs> หรือหนังงัวนะครับ เอาอยากกินนำเพิ่นตินี่สิมาจ่องคักแท้แม่บาดเอาเอามากินนำกันครับ เอาไปคนละคำแบ่งกันอย่ามาวุ่นคักแท้อืมผักขี้เหล็กล้นๆได้กินครับบ่ได้กินประจำอืมอืมลูกโดดอืมแซ่บคือเก่าครับกินน้ำเลยก็แซ่บครับอืมเอามาวนหลายมันจะตายอืมที่บ้านภาคเหนือบ่ค่อยมีปานใดนะครับผักขี้เหล็ก ผมก็ยังเคยมากินนี่แหละครับเพิ่งมาเคยกินที่ภาคอีสานนี่แหละครับมาเป็นเขยอีสานนี่แหละอืมเอาไปมาวนนะอืมหนังงัวส่วนใหญ่จะมีแต่ภาคอีสานนะครับภาคเหนือจะกินควายเป็นหลักครับควายกับหนังควายเนื้อกับเนื้อควายเขียงงัวบ่ค่อยมีปานใดครับที่ที่บ้านผมเน้นนะครับเน้นกินควายเป็นหลักครับกินงัวบ่ค่อยมีกินงัวกับกินควายนี่มันกะความแน่นของเนื้อเนื้อควายมันจะแดงแล้วก็เนื้อมันจะแน่นเพราะว่ามันเป็นสัตว์ตัวมันเหมือนมันใหญ่กว่างัวเนาะครับเนื้อมันจะแน่นแต่บางคนบ่เคยกินเขาก็ว่าผิดแต่ผมเคยกินมาทุกแนวก็บ่มีผิดหยังนะครับผิดอยู่อย่างเดียวครับผิดบ่ได้กินนะครับบ่ได้กินนี่แหละมันผิดผิดหม้องนี้บ่ได้กินนี่แหละถ้าได้กินมันจะบ่ผิด อืม อืม มะเขือพวง มะแข้งภาคเหนือมะแข้ง อืม แข้งก็มีมะแข้งขมกับบ่ขม แต่ผมก็กินได้หมดนะครับ วันนี้มากินข้างบ้านครับแดดก็ไหลเลยครับหลัง ก็กินแดดบ่สามัคคีอีกมาไหลอีกโอ้ยเนาะพี่น้อง อืม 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 อ่า โอ้โหน้ำตาก็ ไหล เจอลูกโดดไปเม็ดเดียว เท่านั้นแหละครับเหงื่อแตก อืม โน้ตระบาดเนี่ย แซ่บตายครับผมพี่น้องครับ สนใจคลิปนี้ก็ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับที่รับชม มาโดยดีตลอดครับหวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงจะ ติดตามผมต่อไปเรื่อยๆนะครับขอกราบขอบพระคุณครับ